จากผลการประเมินสมรรถนะนักเรียนมาตรฐานสากล หรือ PISA ผลการประเมินของประเทศไทยต่ำสุดในรอบ ยี่สิบ ปี สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ได้ตระหนักและเห็นความสำคัญในการดำเนินการยกระดับคุณภาพการศึกษา ได้มอบหมายให้ศึกษานิเทศก์ สังกัดศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีวศึกษาภาค ดำเนินการขับเคลื่อนกิจกรรมดังกล่าว ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีวศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้ร่วมกับครูแกนนำจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานี เข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติการตามโครงการพัฒนาศักยภาพครู จัดการเรียนรู้ในการส่งเสริมสมรรถนะและความฉลาดรู้ของผู้เรียน ตามแนวทางการประเมินระดับนานาชาติ หรือ PISA ณ โรงแรมสยามแกรนด์ อุดรธานี ในวันที่ สองถึงสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยได้นำมาขยายผลในการจัดการศึกษาในวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานีด้วยกระบวนการ พี แอล ซี ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีวศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานี ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ จึงมีการขับเคลื่อนนโยบายดังกล่าว โดยกำหนดกิจกรรมการดำเนินงานเป็นสองระยะดังนี้ ระยะที่ หนึ่ง ประชุมชี้แจงการดำเนินการยกระดับมาตรฐานการศึกษา โดยการใช้องค์ความรู้ PISA และสร้างความเข้าใจในการขับเคลื่อนการยกระดับสมรรถนะนักเรียนมาตรฐานสากล หรือ PISA ให้กับครูคณิตศาสตร์ ครูวิทยาศาสตร์ และครูภาษาไทย สถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา จำนวน ยี่สิบ จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวม สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ คน ซึ่งจัดในวันที่ หก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีครูแกนนำจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานีจำนวน สิบเจ็ด คน เป็นผู้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการขับเคลื่อน ยู ดี วี ซี PISA Model ในการยกระดับมาตรฐานการศึกษาโดยการใช้องค์ความรู้ PISA ระยะที่ สอง การนิเทศติดตามและประเมินผลดำเนินการยกระดับมาตรฐานการศึกษา โดยการใช้องค์ความรู้ PISA แบ่งออกเป็น สอง กิจกรรมคือ กิจกรรมที่ หนึ่ง นิเทศประเมินผลการขับเคลื่อนแบ่งออกเป็น สอง ระดับ คือระดับสถานศึกษา โดยให้ทำการฝึกทำข้อสอบ PISA ในช่วงเดือนมิถุนายน ถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และระดับครูผู้สอน โดยให้มีการบูรณาการชุดพัฒนาความฉลาดรู้สู่การสอนในรายวิชา ภาษาไทย คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ กิจกรรมที่ สอง นิเทศติดตามแบ่งออกเป็น สาม ระยะ ดังนี้ ระยะที่ หนึ่ง ระหว่างเดือนมิถุนายน เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระยะที่ สอง ภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระยะที่ สาม ภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาร่วมกันสานพลัง สร้างอนาคตที่สดใสให้ก้าวไกล ทัดเทียมนานาชาติ ไปด้วยกันกับ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา